สูตรการทำไบโอดีเซล จากน้ำมันพืชและสัตว์ไว้ใช้เอง 1. น้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ที่ใช้แล้ว 3 ลิตร 2. เมทิลแอลกอฮอล์ หรือเมทานอล 0.75 ลิตร 3. โซเดียมไฮดรอกไซด์ หรือโซดาไฟ 25 กรัม วิธีทำ 1. นำน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ที่ใช้แล้วมากรองเอาเศษอาหารที่ปนกับน้ำมันออก แล้วยกขึ้นตั้งไฟ หากน้ำมันมีน้ำผสมอยู่ ต้องต้มน้ำมันในอุณหภูมิประมาณ 110 องศาเซลเซียส นาน 10 นาที แล้วดับไฟ หรือหากน้ำมันไม่มีน้ำปนอยู่ ให้ต้มน้ำมันที่อุณหภูมิประมาณ 57 องศาเซลเซียส แล้วดับไฟ หลังดับไฟความร้อนอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ถึง 60 องศาเซลเซียส 2. ตวงเมทานอลและโซดาไฟตามสัดส่วน และนำใส่ภาชนะ คนส่วนผสมทั้งสองให้ละลายเข้ากัน โดยควรทำในเวลาใกล้เคียงกับตอนดับไฟ และขั้นตอนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวัง ห้ามสัมผัสส่วนผสมโดยตรง หรือสูดดมไอระเหย และห้ามทำให้เกิดประกายไฟ ควรทำในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดี ถ้าหากมีการสัมผัสส่วนผสม ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดทันที 3. เมื่ออุณหภูมิน้ำมันที่ต้มถึง 60 องศาเซลเซียสพอดี ให้ยกน้ำมันลงจากเตา แล้วนำส่วนผสมในข้อ 2 เทลงในน้ำมัน คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ภาชนะแยกน้ำมัน พักทิ้งไว้ค้างคืน 4. ตอนเช้าจะพบว่ามีการแยกชั้นของน้ำมันที่อยู่ส่วนบน และกลีเซอรีนที่ตกตะกอนอยู่ส่วนล่าง ทำให้การแยกกลีเซอรีนออกจากน้ำมันส่วนบน เพื่อให้ได้น้ำมันที่จะสามารถนำไปทำไบโอดีเซลได้ 5. นำน้ำมันที่ผ่านการแยกกลีเซอรีนออกแล้วตามข้อ 4 มาผสมน้ำสะอาดเพื่อทำการล้างน้ำมันและชะล้างเศษกลีเซอรีนที่เหลือออก พักทิ้งไว้ 30 นาที น้ำกับน้ำมันจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจน ให้แยกเอาน้ำออก 6. นำน้ำมันที่แยกน้ำออกแล้วไปต้มด้วยอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เวลาประมาณ 30 นาที เพื่อไล่น้ำออกจากน้ำมัน จะสังเกตเห็นน้ำมันใสขึ้น ไม่มีฟองผุดขึ้น และไม่มีเสียงที่ก้นหม้อ จึงถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น ให้ยกลงพักให้เย็น แล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลย โดยให้ใช้กับเครื่องจักรกลหนักเท่านั้น